Bangkok gossip กระซิบ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้มาวินอยู่ในป่าของโอมุคาเดะค่ะ ปีศาจตำนานญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาวินนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้มาวินมาชมภาพยนตร์เรื่องโอมุคาเดะที่น้องยดานลินยาเล่น รวมถึงนักแสดงชาวต่างชาติก็คือคุณดาวส์นะคะ แล้วก็คุณเรียวตะ แล้วก็คุณฮิเดกิต้องบอกเลยเนื้อเรื่องน่าสนใจมาก ปีศาจอะไรมาจากญี่ปุ่นเหมือนตัวตะขาบอยู่ในท้องแบบนี้จะอ้วก
จากตำนานปีศาจญี่ปุ่นโอมุคเดะตะขาบยักษ์สุดน่ากลัวละอาจถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้งบนจอภาพยนตร์ มันจะหลอนขนาดไหน
โอมุคาเดะ
ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายความสามารถของน้องยดามาก
มากค่ะ เพราะว่าปกติชอบกินอยู่แล้วเป็นแบบโอมากาเสะ
นั่นมาโอฮากาเสะ โอมุคาเดะมันคืออะไรครับ
มันเป็นตะขาบยักษ์
น้องยดาเนี่ยเล่นภาพยนตร์มาเยอะ เรื่องนี้ความแตกต่างที่ได้รับเนี่ยคืออะไรคะ
เรื่องนี้คือแต่ละคนไม่เคยจินตนาการว่าหนูจะบูได้ยังไง เรื่องเนี้ยบูทั้งเรื่องเลยแบบบูจริงจัง
จริงเหรอในเรื่องเนี่ย
เตะ
แบบนั้นเลยเหรอ โอเคหรือเปล่า ทำไมอ่ะห่วงเขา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 ในเรื่องเนี่ยเป็นสัญชาติไทยไหมเพราะในเรื่องมันแนวญี่ปุ่นน่ะ
เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ แล้วก็นักแสดงที่เล่นในเรื่องเนี่ยก็คือจะมีทหารญี่ปุ่นก็เป็นคนญี่ปุ่นเล่นด้วย
เออ
แล้วก็มีคนเมียนมาด้วย
พระเอกของเรา
มีคนอังกฤษด้วย แล้วก็มีคนไทย
ถ้าเกิดชีวิตจริงต้องเจอโอมุคาเดะคุณจะทำท่ายังไงคะถ้าเกิดเจอมันคุณจะทำยังไงดีน้องยดา นี่ไล่มันไปสมุดโดนเขมือบมาเลยจ้าฉันกินเลยจ้าแรบแรบแรบ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้มาเจอเรียวตะนักแสดงหนุ่มญี่ปุ่นกันบ้างคอนนิจิวะ
คุณเรียตะ moisture
ใช่ ต้องพูดเต็มๆนะห้ามคำสั้นๆ
อ่ะ <laughs> มันจะกลายเป็น
เนาะ
moist
ไม่ใช่ moist
<laughs> โอมุคาเดะคือตัวอะไรครับ
รู้จักตะขาบไหมครับ
รู้จักค่ะ
ถ้าเป็นตะขาบปกติก็โอ้เล็กๆน่ารักแต่มันโอ้มันก็ใหญ่มาก
ก็ก็ จริงเหรอเขาไซส์ขนาดไหนก็อยากรู้ว่าพี่ชอบไซส์ใหญ่ๆ ตัวใหญ่ขนาดนั้น
โอเคเดี๋ยวให้ดู ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เรื่องเล่าปุ๊บก็นำมาเป็นภาพยนตร์ ในเรื่องคุณรับบทเป็นใครอะ
ผมรับบทเป็นทามุระเล่นเป็นทหารญี่ปุ่นนะครับตอนแรกผมคิดว่าถ่ายหนังจริงๆไม่ใช่
อ้าวแล้วทำอะไรคะ
เราสู้กับโอมากาเตะจริงๆ
จินตนาการคุณเยอะเหมือนกันนะคุณเรวตะทำไมคนจะต้องมาดูเรื่องนี้
เพราะว่าหนังนี้ไม่ใช่ว่าหนังแค่ monster ก็คือได้รู้จักวัฒนธรรมประเทศอื่นๆด้วยแล้วก็มันสนุกจริงๆแต่ว่าอาจจะนอนไม่หลับทุกคนคิดว่ากลัวเกินไปก็เลยนอนไม่หลับ
อ่า อืม
ไม่เดี๋ยวตะรอเกินไป
โอ้ยอะดะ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 นี่ท่าโอโมคาเดะหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดโอโมคาเดะในชีวิตจริงเนี่ยรูปร่างหน้าตาเหมือนพี่อ่ะถ้าเกิดฮิเดกิเจอแล้วฮิเดกิจะทำหน้าไงดีคะ เอ้า <laughs> ไม่กลัวเลยเหรอ อย่าทำหน้าอย่างนี้หล่อจังเลยอะในเรื่อง <laughs> ในเรื่องคุณชื่ออะไร
อากิระครับ
character คุณเป็นยังไงคะ
อากิระはそうですねまあ
ภาษาไทยไทย language ไทย language
อากิระเป็นคนสุขุมครับเอาจริงอากิระมีความน่าสนใจนิดนึง ด้วยฐานะของเขาคือเป็นทหารใช่ไหมครับแล้วบวกกับ
อืม
era ตอนนั้นคือเขาถูกบังคับ
อ่า
ญี่ปุ่นคือตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ห้ามตั้งคำถามกับทางประเทศตัวเอง ก็คือทุกอย่างต้อง
อ๋อ
say yes ทุกอย่างเลย
คือเขาให้ทำอะไรก็ต้อง yes
yes
ยาว <laughs> แล้วตอนที่เล่นน่ะมันต้องจินตนาการเยอะ คุณใช้พลังการแสดงเยอะไหมคะ
มากครับ
ให้มันกว้างหน่อย ขยายความหน่อย แล้วเป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับคุณเดียวตะเลยคุณดาว
ปวดหัวครับ
<laughs> น้องยะทาด้วยเป็นไงบ้าง
ทุกคนทำงานได้แบบเป็น professional มาก
ชวนคนดูทางบ้านเลยว่าเรื่องนี้ต้องมาดูโอมุคาเดะ
ถ้าไม่มาดูเดี๋ยวผมไปที่บ้านคุณนะครับ
มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน
Bangkok Gossip กระซิบ